ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รับชมอยู่ในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะครับ ก็วันนี้วันเสาร์นะครับ <laughs> วันนี้วันทำงานนะครับ บ่ได้หยุดนะครับ เป็นวันทำงานนะครับ ก็ได้เลิกงานมาก็จะออกมาดักลูกกุ้งสักหน้อยนะครับ จะดักลูกกุ้งไปเป็นเหยื่อไปตกปลาที่สวนนะครับ วันพูกนะครับ วันพูกน่าจะเข้าสวนนะครับ เพราะว่าหยุดวันติ๊ดวันเดียวนะครับ บ่ได้หยุดเสาร์ติ๊ดนะครับ ติ๊ดนี้ เพราะว่าวันเสาร์ติ๊ดนี้ทำงานชดเชยนะครับ ก็นี่เดี๋ยวมาดักลูกกุ้งเอาไว้ไปทำเหยื่อตกปลาที่สวนน้อยนะครับ เดี๋ยววันนี้มาค่ำน้อยนะครับ เพราะว่าถ้ามาหมู่วันเนี่ยครับ เอามาใส่เนี่ย คนมันหันนะครับ หันแล้วก็ทำแล้วเนี่ย ใส่ไว้สามอันหายหมดนะครับ หมู่เจ้ามาใจ๊เนี่ย <laughs> ลอบหายหมดนะครับ เดี๋ยวจะมาใส่หมู่แลงน้อยนะครับ ค่ำๆ น้อย ครับ เดี๋ยวมารอติดตามรับชมนะครับ ว่าจะได้กุ้งหรือจะได้ลูกกุ้งทำเหยื่อก่อนนะครับ ครับ เหยื่อที่ใจ๊ก็เป็นอาหารปลาดุกนะครับ พอดีมีข้าวเหนียวมันเหลือนะครับ เอาข้าวเหนียวมาหมักใส่ให้น้อยนะครับ ปั้นข้าวนึ่งใส่กับเหยื่อ พอแล้วมันจะกินก็ ปลูกพระเจ้าแต่มาใจ๊บ่น่าหายนะครับ โอ้ นี่เหยื่อเก่า นี่เหยื่อเก่า หลานสาวเนี่ยตก ไปใส่บ่อปลา ใส่ไปก่อน ครับ นี่คือบรรยากาศตอนแลงๆ นะครับ โอ้ กึ๊ดเถิงหาบ้านนะครับ เสียงกบเสียงเขียดฮ้อง งอมแงมงอมแงม กึ๊ดหาไฮ่นาตี้บ้านนะครับ เสียงเขียดฮ้องนะครับ คิดถึงหาบ้านนะครับ คิดถึงบ้านนอกนะครับ สุขใดบ่เต้าอยู่บ้านเฮานะครับ เสียงกบเสียงเขียด กลิ่นสาบกลิ่นข้าว กลิ่นไอข้าวนะครับ เหมาะนะครับ หมู่แลงจี้ มื้อแลงให้มาก้านเขียดเป๋นเหยื่อสักหน่อยนะครับ มันได้ลงแหมหลังนะครับ ครับ สวัสดีต๋อนเจ๊านะครับ แต่วันนี้จะมายามลอบดักกุ้งนะครับ ก็มาใส่ไว้ตะวามื้อแลงนะครับ เดี๋ยวจะมาดูกั๋นนะครับ ว่ามันจะได้ก่อนะครับ ก็จะมาเอาไปทำเหยื่อ เอาไปทำเหยื่อตกป๋านะครับ นะครับ มาดูกั๋นครับ อันนี้ก็เป๋นต๋อนเจ๊านะครับ ถ้าเป๋นบ้านเฮาฮ้องจี้นะ ป๋าช่อนน่าจะมาค้อนอยู่นี่นะครับ แต่นี่น่าจะบ่มีนะครับ นะครับ เดี๋ยวมาดูลอบกั๋นนะครับ ดักลอบไว้ตะวานะครับ ป้อแม่ปี้น้อง เข้านักนะครับ กุ้งตั๋วใหญ่ๆ เลยนะครับ เดี๋ยวไปดูปุ๊บ มาหอน้ำเพนะครับ ตั๋วใหญ่ๆ นั่นเนาะ โอ้ เนาะ พ่อแม่ปี้น้อง โอ้ นะครับ กุ้งตั๋วใหญ่ๆ เลยนะครับ ปลาเต้านี่ก้อยนะ เหมาะ ทอดกับผัดกะเพราก็เหมาะนะครับเนี่ย ปูหนีบมาแล้ว หอยกั๋นนัก เอา เดี๋ยวเก็บกุ้งกั๋นนะครับ อันนี้ลอบอันแรกนะครับ มาดูอันนะครับ โอ้อันนี้น้ำแห้งนะครับ ยำให้มันนะครับ โอ้ แม่พี่น้อง จะได้จะครบ เนาะ โอ้ ครับครบครับ โอ้โห ครบจะยังไงแล้วครับเนี่ย โอ้เดี๋ยวเสียดายมันตายนะครับเนี่ย จมน้ำหมูแสดงว่าตัดนี้กบหนักนะครับเนี่ยยังมีกบครับ โอ้ได้แล้วได้ยำแล้วครับ เดี๋ยวไปใส่ตู้เย็นได้ก่อนนะครับ เมนูอย่างก็ว่ากันคำนะครับ กุ้งก็เข้าอยู่นะครับ โอ้ย โอ้ย มาแล้วครับมาแล้วครับ กบดูตัวใหญ่นะครับ เรียบร้อยเรียบร้อยเมนูหนึ่งเมนูยำกบครับ ปูก็ได้กุ้งก็ได้กบก็ได้นะครับวันนี้หมานสามอย่างนะครับ หอยปูกุ้งกบ เดี๋ยวไปใจน้ำเต้าปูปลานะครับ ปูไว้ก่อนเอาไว้ไปใส่ละบ้างลัน อันนี้เข้าบนักนะครับให้กบเข้าไปกวนมันนะครับ ได้
ติดพี่
ไหมนะ
ติดได้แต่ตัว
ครับ ได้อยู่กุ้งตัวใหญ่นะ
ตกปลานิลเหรอพี่อุ้ย
เอาไปตกปลานิล
อุ้ยพี่ ใหญ่เลยเหรอ
ใหญ่ไหม
ใหญ่มากพี่
ถ้าคลองนั้นยิ่งตัวใหญ่แบบนี้เยอะ นี่มันน่าจะมาจากคลอง
โอ้ลงในนี้พี่
ครับโอ้หลายตัวยัง เอาไปขายครับเนี่ย
ครับ
โอ้
โอ้พี่ไปตกปลากดเลย
เดี๋ยว ตกปลานิลปลากด
ที่ไหนพี่
ถ้าปลากดก็ตามประตูแถวนั้น
อ๋อ
ได้กินอยู่
โอ้โห
โล2 โล
ได้นะ
ครับ
ทั้งวันนะพี่
ปลากดทางหน้าประตูนะ
เออ
หรือว่าเลาะขึ้นไปด้านบน
เออเข้าท่าพี่
<laughs>
อ๋อพี่ใส่ออกอย่างนี้เลยเหรอพี่
ครับออกซิเจน เนี่ยเข้ารอบตัว
โอ้ยพี่
เสียดายมันจมน้ำนะเสียดายแต่กินได้อยู่
โอ้ใหญ่ ไข่เต็มท้องเลยพี่เนี่ย
ครับ
ไปครับพี่
ครับผม โอ้โห หนูเขาได้เป็นถังเลยนะครับเกี้ บ่ได้ทายให้พอนะครับ มันอยู่ในถังเขาอยู่นะครับ ว่าไอ้ หนูนี่ใหญ่นะหนู น่ากิน ที่ว่าจะขอซื้อกันที่ข้านะไปคว้ามันนะครับ มีเวลาเนี้ยนะครับ มาดูผลงานตอนเจ้านี่ก่อนนะครับ ครับมาดูผลงานตอนเจ้า ครับก็ตะเอนะครับ กุ้งตัวใหญ่นะครับที่ไอ้น้องนั้นตกใจนะว่ามันมีตัวใหญ่ตัวอีก นะครับ ใส่ใหญ่เลยนะครับ น้อยครับมันใหญ่จะเป็นน่าจะเป็นกุ้งก้ามกรามนะครับเนี่ย เต่านิ้วก้อยวะนะครับ เนี่ยกุ้งเต้นก็ติดคอแล้วนะครับเนี่ย เนี่ยครับได้ปูด้วยนะครับ ปูนี่จะเก็บไว้ขังไว้รวมกันนะครับเอาไว้ใส่บังลันนะครับ ปูก็หอยเอาไว้ใส่บังลันนะครับ เอาละครับตอนเจ้านี่นะครับได้ลูกเหยื่อแล้วนะครับบึดเราจะไปกันที่สวนนะครับ เดี๋ยวจะไปต่อกันที่สวนนะครับว่าไอ จะเข้าไปจำป่าในสวนรู้นะครับ ครับก็คนพลัดถิ่นหากินหลังคันนะครับตอนเจ้านี่ก็บ่มีอย่างนักนะครับก็มาไอ ใส่รอบดักกุ้งนะครับเอาไปทำเหยื่อตกปลานะครับก็เดี๋ยวติดตามชมคลิปต่อไปนะครับว่าจะไป สวนไปเนี่ยอย่างพ่องนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับ กับสำหรับเจ้านี่ก็เดี๋ยวคนพลัดถิ่นหากินหลังคันเดี๋ยวจะเข้าไป เตรียมข้าวเตรียมของแล้วก็จะออกเดินทางนะครับเข้าไปสวนนะครับก็อันนี้เป็นคลิป EP แรกก็นะครับสำหรับวันหยุดนะครับวันนี้วันอาทิตย์1วันนะครับได้หยุดนะครับ ก็เดี๋ยวจะถ่ายเป็น EP ไปนะครับ เพราะว่าเวลาทำคลิปมันน้อยนะครับ แต่ก็แต่ละวันก็ ไปไหนเนี่ยอย่างพ่องในบางทีมันวันเดียวนะครับก็เดี๋ยวจะถ่ายเป็น EP ไปนะครับ นี่พอนะครับวันหนึ่งวันเนี่ยอย่างพ่องนะครับ ครับ โอ้ ปลามันขึ้นนะครับเนี่ย ที่มันขึ้นหลายรอบแล้วนะครับ โอ้โหปลาช่อนหรือปลาหยัง ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวเอาเบ็ดมาปักนะครับ ก็ผมเซาะเขียดแต่ขึ้นมาซองเขียดก็บ่ได้นะครับ ลมมันแห้งนะครับ เดี๋ยววันได้ครับ ขึ้นไปเหนือกันนะครับเดี๋ยวไปซองเขียดที่บ้านมาด้วยนะครับ เดี๋ยวต้องมาปักเบ็ดสักเตี่ยกันนะครับ เจ้านี่ก็เดี๋ยวไปเก็บข้าวเก็บของเซาะกินข้าวเจ้ากันนะครับ แล้วเดี๋ยวจะไปที่สวนนะครับ ติดตามคลิปต่อไปนะครับ ครับผม สวัสดีครับ